โดเรม่อนตอนทุ่งเลี้ยงสัตว์ขนม
ได้ช็อกโกแลตมาแบบนี้ดีใจจังเลยฉันจะไม่ปล่อยนายไปอย่างเด็ดขาด เอ๊ะเออแต่ว่าถ้าฉันกินนายเข้าไปมันก็คงต้องลาจากกันนะสินะ
อืมอ๋อ
ทำไมกันทำไมเวลากินขนมแล้วมันต้องหายไปด้วยเล่า
เออโหเอ้ยทีไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องพยายามทำซะจริงเลยนะนายเนี่ย
แต่ว่าฉันคิดอย่างนั้นจริงๆนะ อ๋อ กินแล้วไม่หายไปจะมีช็อกโกแลตแบบไหนไหมนะ
ถ้าอย่างนั้นก็ลองทำแบบนั้นดูไหมเล่า นี่เลยหญ้าเลี้ยงสัตว์ขนม
หญ้าเลี้ยงสัตว์
หญ้านี้นะเอาไว้ไปเลี้ยงช็อกโกแลตไงเรา
ซื้อเหรอเอ้ยใช้หญ้าเนี่ยซื้อเหรอเอ้ยใช้เงินไม่ใช่เหรอ
เอาไม่ใช่หรอก เลี้ยงช็อกโกแลตเหมือนกับว่าเลี้ยงวัวในฟาร์มยังไงเล่าฮ่า เพียงแค่ให้หญ้านี้ไปก็จะเพิ่มมากขึ้นจะเติบโตมากขึ้นช็อกโกแลตก็จะสามารถกินได้เรื่อยๆตามที่ต้องการเลยละ
โอ้สสุดยอด
ถ้าอย่างนั้นนะวางช็อกโกแลตเอาไว้ตรงนี้เลยเอา
อ่ะวางเลยนะ
อืม
เอ้ย ขยับแล้ว เออเฮ้ยกินแล้วกินแล้วกินแล้ว
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว ฮะ
เฮ้ยร้องมาด้วยเสียงมันวัวเลยอ่ะ
เออนั่นแหละ
<laughs> สำเร็จ
สำเร็จแล้วเอ๊ะแต่ว่า
ตัวเดียวหรือให้พูดว่าชิ้นเดียวก็จะไม่เพิ่มจำนวนขึ้นใช่ไหมล่ะ
อืม ช่วยไม่ได้แฮะจะให้ยืมของฉันก็แล้วกันนะอ่ะ
อ่ะสอดไว้ด้วยจริงด้วยงกชะมัดเลย
เออเอาอะไรด้วยกันกินด้วยกันแบ่งกัน
โอ้ยดูดิดูทำท่า
อืออือ อ่ะกินกันใหญ่อร่อยกันใหญ่เอ
<laughs> ท่าทางสนิทกันดีจังเลยนะ
อ เอออ่า ถ้างั้นน่ะระวังอย่าให้หญ้าหมดไปก็แล้วกันนะ
อืม <laughs> ยาฮู <laughs> จะโตเร็วหรือเปล่านะ <laughs>
ตอนที่จิรุจิรุของฉันเป็นลูกแมวนะน่ารักมากเลยล่ะ
จ้าพี่จังของฉันตอนเป็นลูกนกเองก็น่ารักมากๆเหมือนกัน
ลูกช็อกโกแลตของฉันเองก็น่ารักเหมือนกันนะ
ฮะ ช็อกโกแลตอะไรนะ
ลูกยังไงเล่า
โนบิตะนี่ละก็ตลกจัง
ลูกช็อกโกแลตเหรอ
ไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวจะไปเอามาให้ดู อ๋อ เฮ้ย เป็นอะไรไปน่ะทำไมถึงหมดแรงซะแบบเนี้ย
กลับมาแล้วจ้ายอ้าไอ้โอ้ยโถเอ้ยก็บอกแล้วไงอย่าให้ย่าหมดนะเฮ้ย เฮ้ยโถเอ้ย อีกนิดเดียวก็จะสายไปแล้วรู้ไหมเล่าแบบเนี้ยเกือบไปแล้วป่ะ
เหรอ
ถ้าไม่ให้กินเกินหนึ่งชั่วโมงแล้วก็มันจะกลับเป็นช็อกโกแลตแบบเดิมแล้วก็จะไม่เป็นวัวอีกต่อไปด้วยละ
อืมอืมอืมรู้แล้วจากนี้ไปจะระวังนะ
โอ้ยได้เวลาให้ยาแล้ว
เย้ ยรู้แล้ว
เอ้ยยายายาให้ยา
จ้าจ้า
อ่ะให้ยาแล้วยายา
เอ้ยโอ้ รึบจุยฮึดจุย โอ้ย น่าเบื่อชะมัดเลย
เฮ้ย
ไม่ไหวเลยอะ
ถ้าดูแลไม่ได้ก็อย่าคิดจะเลี้ยงสัตว์สิ
แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้นะ โอ้ยมันก็ง่วงนะสิไม่ได้หลับได้นอนพรุ่งนี้ทั้งวันคงหัวโล่งแล้วก็หลับในห้องเรียน
อย่างนี้นี่เองอะแบบนั้นก็ไม่ไหวเหมือนกันนะอ่ะใช่แล้วทำอย่างนั้นดีกว่านะ เอาละเอาละมานี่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 มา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 
อ่ะจะไปไหนกันเหรอ
ถ้ามาเดี๋ยวก็รู้เองกันนะ
เออ
เอาแบบนี้นะ เมล็ดหญ้าเลี้ยงสัตว์ขนม
อืม
เพราะว่าจะงอกขึ้นมาทันทีดังนั้นเลี้ยงแบบปล่อยเอาไว้ที่นี่ก็ไม่เป็นไร
เอางั้นเหรอ
เอาเลยโปรยไป นั่นเห็นมา ฮ่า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 
เหมือนกับทุ่งเลี้ยงสัตว์จริงๆด้วย
เออใช่ใช่ใช่
เออนี่แล้วจะไม่มีใครมาขโมยเอาไปเหรอ
นั่นก็ต้องคอยระมัดระวังเอาไว้เลยแหละนะแต่ก็อย่างว่าเลยแหละคงไม่มีใครคิดว่ามีช็อกโกแลตอยู่ในดงหญ้าหรอกมั้งคงไม่มีใครอยากได้
เออนั่นน่ะก็ใช่อะนะ
อืมอืม
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่า
สวัสดี
เออ
เป็นอะไรไปเหรอโนบิตะ
เอ้ยไม่หรอกช็อกโกแลตน่ะ
เฮ้ยโนบิตะ
ฮะ
อ๋อ
นี่นี่ชิซุกะเออก็ดูด้วยเลยเอาละเร็วๆเข้าเร็วๆไป
อะ
อะไรเล่า
เร็ว
อะไรเหรอ
โอ้โห
นั่นไงนั่นไงเห็นไหมเห็นไหม
ว้า วเยอะแยะเลย
เกิดมาแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยนี่ที่ว่าลูกของช็อกโกแลตก็คือนี่เองสินะ
อืมใช่ใช่ใช่สำเร็จแล้วชัยโยชัยโยชัยโย
ใช่แล้วใช่แล้วสำเร็จแล้วสำเร็จสำเร็จใช้โยใช้โย
ลูกช็อกโกแลตไม่อยู่เฉยเลยนะน่ารักมากๆเลย
ถ้าฝนตกก็ไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้ดังนั้นก็เลยไม่มีทางเป็นหวัดได้อย่างแน่นอนเลย
น่ารักจัง
ฮะ
อืมอืมอืม
อื
ฮะ
ม
เฮ้ยทำอะไรกันอยู่วะ
เจ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยคือ
เย้ย โอ้โอ้โอ้
มีอะไรอยู่ตรงนั้นเหรอ
ตรงนั้นไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรหรอก
มามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ก็เข้ามาแล้วนี่นะไหนอะไรอะไรอะไรอยู่ที่ไหนฮะฮะไหนไหน
อืม อ่ะอ่ะอยู่ไหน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 
ฮะ
ฮะฮะ
อะไร
ไม่มีเห็นไหม
ย่า
อืม
ไม่มีเห็นไหม
อะไรกันนะจริงๆแล้วไม่เห็นมีอะไรมีแต่หญ้า
เอ้ยท่าทางจะไปแอบอยู่ตามพงหญ้าละมั้ง
โชคดีจังเลยนะ
ไง
นี่จะไม่บอกให้รู้หน่อยเหรอ
ไม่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 ได้นะเออถ้าบอกไปแล้วก็โดนกินหมดแน่เลย
ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออ
กำลังอดทนรอให้โตแล้วก็มีมากกว่านี้ไง
นั่นสินะ
เออนี่เออ อ่าเลี้ยงดูให้มันเพิ่มกว่านี้อีกแล้วกันนะ
มาทำฟาร์มขนาด
มาทำฟาร์ม
ให้เพิ่ม
ใหญ่กัน
ขนาดใหญ่กันเถอะ
มาเยอะ
เลยเย
นะ
ๆอ่าอ่า
เย้
้ ของว่างวันนี้ก็คือโลเค้ก
แน่นอน
เจ้านี่ก็เลี้ยงด้วยหญ้าใช่ไหมล่ะ
เออเออเออ
โนบิตะฝากเด็กๆพวกนี้ด้วยนะจ๊ะ
เอาล่ะไปกันเลย
ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ด้วย
อืม
อ่าฮะโอ้โหอิ่มหนำสำราญเลยเห็นมา สนุกสนานกันใหญ่ อ๋อสัตว์ขนมเยอะแยะเลยเห็นมา โอ้โหเห็นไหม
ขนมหลายอย่างเพิ่มขึ้นมากมายเลย
เหมือนกับฉันได้เปิดร้านขายขนมเองเลยล่ะ
อย่าเลี้ยงสัตว์สีเขียวแสงแดดส่องสว่างพวกขนมที่เล่นกันอย่างสนุกสนานโอ้โห มันช่างเป็นวิวทิวทัศน์ที่ดีจริงๆเลยนะ ขนมเยอะแยะแบบนี้ชอบจัง
ใช่
ฮ่าฮ่าฮ่า
เท่านี้ก็เท่ากับว่าเราเป็นเจ้าของฟาร์มใหญ่แล้วแล้วนะ
ก็อย่างนั้นแหละนะ
เฮ้ยเอ้ย
อ้าว ว่าแล้วเชียวว่าต้องซ่อนอะไรเอาไว้อะนะ
เอาล่ะเรามาหากันอย่างจริงจังดีกว่านะ
อ๋อ ตรงนี้มีมะ
เฮ้ย ซ่อนอะไรไว้
เฮ้ยตั๊กแตนเหรอฮึบ
โอ้โหใหญ่มาก
ฮะฮะอ้าว
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยคิดว่าเป็นตั๊กแตนซะอีกอมยิ้มอ่ะ
เฮ้ยน่าสนใจมากหายได้มากกว่านี้ดิ
เออเอาละได้เลย
เฮ้ย ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยนี่ไงนี่ ตรงนี้ก็มีอีกนี่ไงอุ้ย
เออโอ้โห เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
นี่นี่เพียบเพียบนี่ไงนี่ก็ด้วยนี่ก็ด้วย
อุ้ย มาเอ้ยปุ๊บปุ๊บ
ว้าวของว่างวันนี้คือชูครีมละ
อ่าไปที่ทุ่งเลี้ยงสัตว์กันเลยฮ่าฮ่าฮ่าไปเลยไปเลยปรึ๊ดหรือจือเออเอ๊ะ
ไปเล ย เอ้ย เออ
โอ้
เธอ
เอ้ย
ทำไม
โอ้ยจ่อยจ่อยหงอยหงอย
ขนมเหลือน้อยจังเลยหรือว่า
ฮะมีขโมยมายกเขาไปแล้วโอ้โห
มีขโมยมายกเข้าไปแล้ว โอ้ยอุตส่าห์เลี้ยงจนเยอะแล้วแท้ๆ
เออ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 เฮ้ยยังไงคนร้ายต้องมาอีกแน่ๆเลย
นี่
อืมอืม อืม ยืนเฝ้ายังไม่มาดิโนบิตะงั้นเรารีบกลับบ้านกันก่อนเถอะนะ
ไม่ฉันจะเฝ้ายามอยู่อย่างนี้แหละ
โอ้ยเดี๋ยวก็โดนแม่ดุหรอก
แต่ว่า ถ้าโดนขโมยไประหว่างตอนกลางคืนจะทำยังไงดีอะ
อืมอืม ทุ่งเลี้ยงของจริงจะมีหมาเฝ้ายามอยู่จะคอยปกป้องสัตว์จากหมาป่านะ
ขนมที่เป็นเหมือนหมาเฝ้ายาม คงจะไม่มีหรอกมั้ง
อ่าใช่แล้ว
ฮะ
โอ้ยใจเย็น
เอาไปกันเถอะ เฮ้ยเฮ้ยมากินกันให้อิ่มเลย มาเจอแล้วอย่าหนีนะเฮ้ย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว อย่าให้หนีนะเอาดูจ้านี่ช็อกโกแลตเฮ้ยอมยิ้มอมยิ้มนี่ฮ่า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 
อืม เฮ้ย ให้จับเลยจับเลยจับ เฮ้ย
เฮ้ย
ดักไว้นี่เรียบร้อย
นี่แหละนี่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 ตรงนี้ตรงนี้โอ้นี่แน่นี่แน่
ชึบชึบ จึบจึบเฮ้ย
เฮ้ยโอ๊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 ยบ้าเอ้ยเป็นแค่ขนมยังจะอวดเก่งอีก
เฮ้ยเฮ้ยไว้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  บ้าเอ้ยเป็นแค่ขนมยังจะอวดเก่งอีกเฮ้ย
หลับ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 
เฮ้ยรอเดี๋ยวเจ้านี่
จะหนีเหรออยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะฮะไปไหนแล้ว
โอ้
เฮ้ย
โอ้ย
วาย
ไอ้
เฮ้ยหมากฝรั่งอันใหญ่เบิ่มท่อม
มีของให้เคี้ยวเล่นแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ว้าว
ว้าย
ยังไงก็เป็นห่วงอยู่ดีนั่นแหละ
อืมอืมอืมถ้าทุกคนปลอดภัยมันก็ดีอะนะ
เฮ้ย
เอ้ย
ช่วยด้วย
โอ้
โอ้ช่วยด้วย
ช่วยด้ว ย
เฮ้ยจะผิดไปแล้วอย่านะอย่า
ว้าว
เอออย่า
ขอโทษครับเออ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอโทษจะผิดไปแล้วจะไม่ทำอีกแล้ว
เอ้ยผิดไปดูแต่ดันโดนหมากฝรั่งเคี้ยวแทนซะนี่แย่แล้วอ่ะ
เป็นไง อ่าเป็นไงเป็นไง อ่า ในที่สุดก็สามารถปกป้องความสงบสุขของทุ่งเลี้ยงสัตว์ขนมได้อีกครั้งหนึ่ง
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมาก
อ่าใช่แล้ว